ใช่ครับหมดมาสักพักหนึ่งแล้วครับตั้งแต่พฤศจิกาพฤศจิกาก็มีการเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ขอคำปรึกษาจากรุ่นพี่ที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ย
มันหนักใจไหมตอนนั้นที่ไม่ไปต่อ
ช่วงก่อนที่จะตัดสินใจที่จะไม่ต่อก็ก็มีหนักใจครับเพราะว่าเราเราก็พยายามหาอะไรที่มันใหม่ๆหา passion ให้ตัวเองด้วยแหละเพราะว่าด้วยตัวเข้มเองเข้มหมด passion ในการทำงานของตัวเองอ่ะมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าช่องไม่ดีหรือว่าอะไรไม่ดีนะเป็นตัวเราเองที่รู้สึกว่าไม่สนุกกับอะไรเลย แล้วทีนี้ก็เข้าไปปรึกษากับ กับกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็บอกก็ก็ถามถึงแนวโน้มในวันข้างหน้าปีข้างหน้าในวันต่อๆไปว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยครับไปไปมันซึ่งมันเป็นรายละเอียดในการคุยกันในในห้องห้องประชุมจริงๆเราก็เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้อะไรเงี้ย
คือเรียกว่าอยากหา passion ใหม่ ๆ
ใช่ลองลองหาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แล้วก็โฟกัสจุดโฟกัสใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
แต่พอไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาก็ทางเขาก็โอเค
เขาค่อนข้างเข้าใจครับค่อนข้างเข้าใจคือเราออกมาเราไม่ได้มีสัญญาที่จะต่อเนื่องกับช่องไหนเลยเราก็ยังคงเป็นอิสระในการรับงานอยากจะทำอะไรที่วางแผนในการใช้ชีวิตในช่องทางการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
จริง ๆ ผู้ใหญ่ทางช่องมีแบบให้กลับไปคิดดูก่อนไหมอีกรอบหนึ่ง
มีครับก็ก็มีช่วงแรกๆก่อนก่อนที่จะหมดสัญญาเป็นปีๆครับเป็นปีหนึ่งเราเขาเขาก็เรียกเขาไปคุยแล้วก็ให้กลับไปคิด แล้วพอกลับไปคิดแล้วก็ลองมาถามใหม่ด้วยแนวโน้มหลายๆคนก็คงได้เห็นว่าทางช่องของเราก็มีการปรับเปลี่ยนผังในการ on air หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่มเติมก็ก็ได้เข้ามาพูดคุยหลังจากนั้นเพิ่มเติมผู้ใหญ่ก็บอกเข้าใจ เข้าใจในการตัดสินใจที่ที่อยากจะทำอะไรต่อในอนาคตอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆก็ก็อยากให้เกียรติเขาแหละครับอยากให้เกียรติทางช่องแหละเพราะว่าเข้มเติบโตมาจากช่องเจ็ดเลยเข้มเข้มถือว่าเป็นไข่อีกหนึ่งใบที่ช่องเจ็ดให้การฟูมฟักที่ดีมากๆให้การเลี้ยงดูที่ดีให้โอกาสที่ดีมากๆเลยในตั้งแต่วันแรกจนถึงวันวันที่หมดสัญญาทุกคนก็ยังคงเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวที่ให้ความอบอุ่นให้ความรักต่อเข้มมาโดยตลอดมาดีตลอดยังมีครับทุกทุกคนก็ยังยังคงมีหน้าที่การงานของเพื่อนผมก็ยังอยู่เพื่อนผมก็ยังอยู่ยูโรก็ยังอยู่พี่เบนก็ยังอยู่พี่พี่พี่น้องที่ เอ่อเซ็นพร้อมกันก็ยังอยู่อีกหลายคนครับต้องไปถามเพื่อนๆเองครับต้องไปถามเพื่อนๆเองด้วยเข้มเองเข้มรู้สึกว่า ในวงการเราค่อนข้างที่จะอิ่ม อิ่มพอประมาณนึงอะไรเงี้ยค่อนข้างที่เข้าใจในรูปแบบของวงการว่าเราอยู่ในรูปแบบไหนการทำงานเป็นแบบไหน character ของช่อง character ของตัวละครเป็นยังไงเป็นยังไงก็ค่อนข้างที่เข้าใจก็เลยถ้าเกิดว่าออกมาก็คุยกับผู้ใหญ่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอยู่ที่ประมาณห้าปีถ้าเกิดว่าไปได้เราไปต่อถ้าไปไม่ได้เราคงหาอย่างอื่นทำ ก็ลองลองลองออกมาทำอะไรให้ตัวเองเพิ่มขึ้นจริงๆทุกคนมีผลงานมีหน้าที่ในการรับผิดชอบของตัวเองอยู่แล้วผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งถือว่าเป็นพนักงานที่อยู่ในช่องเจ็ดแหละครับเราก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองไม่มีใครดังกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือหรือเท่าเท่ากับเท่าไหร่จะไม่มีเราก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมาไม่มีใครเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กแล้วครับผมว่าเอาจริงๆส่วนใหญ่มันเป็นแนวคิดของแต่ละคนเขาเขาอยากจะตั้งเบอร์ตั้งอะไรจริงๆทุกคนน่ะมีละครเท่ากันหมดมีหน้าที่เหมือนกันหมดอะไรเงี้ย กลัวครับแต่อันนี้เข้มก็ได้ความสบายใจแหละครับที่ได้คุยกับ <coughs> ได้คุยกับผู้ใหญ่ว่าถ้าเกิดว่าผมออกไปผมจะโดนด่าว่าเป็นเด็กอกตัญญูไหม ผู้ใหญ่ก็บอกไม่หรอก หน้าที่ของเราคืออะไรเรามีเป้าหมายแบบไหนมี passion ยังไงอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในอนาคตของเราเรามีที่มันชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูหรือไม่กตัญญูการที่อยู่เราก็ไม่ได้ทำให้ช่องเราเสื่อมเสียเราค่อนข้างที่อยู่ในกฎกติกาของของช่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับครอบครัวจะเครียดครับครอบครัวคุณแม่ที่บ้านคุณตาคุณยายจะค่อนข้างเครียดกลัวว่าพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีกระแสโจมตีซึ่งมันก็มีมีครับในเรื่องของฐานแฟนคลับของช่องคือความเข้าใจและความไม่เข้าใจ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเราเราควบคุมอะไรไม่ได้ จริงๆพอออกมาในเรื่องของการทำงานของเข้มก็ยังมีติดค้างอยู่กับทางช่องอยู่สองเรื่องก็ยังคงได้มาทำงานร่วมกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีภาพยนตร์ อีกสองเรื่องที่ทำแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรที่เข้ามาแล้วมันตรงกับสิ่งที่เราอยากจะทำก็คงได้นั่งพิจารณากันกับพี่ๆแหละครับกับพี่ๆผู้จัดการว่างานนี้เราอยากทำเต็มที่แค่ไหนอยากจะอยากจะไปในทิศทางแบบไหนอะไรเงี้ยครับมีก็มีเข้ามาทาบทามแหละครับก็มีเข้ามาทาบทามจะบอกว่าไม่มีเลยก็ก็ไม่ได้เพราะข่าวมันออกไปค่อนข้างเยอะ
เพราะเราเนื้อหอมอะเนาะ
ก็ไม่ได้หอมขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ด้วยงานของเราที่มันมีการการันตีของเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็บอกบอกต่อกัน ดูในสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในเรื่องของความรู้สึกของตัวละครถ้าเกิดว่าคือเข้มอ่ะถนัดในเรื่องของการเล่นละครในเรื่องของการแสดงถ้าเกิดว่าอะไรที่เรายังไม่เคยสัมผัสในเรื่องของความรักโลภโกรธหลงอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในตัวละครที่ยังไม่เคยเจอก็จะพิจารณาในในรูปแบบนั้น อ๋อไม่ไม่ไม่มีครับทุกคนจะจะเสนอในรูปแบบของการทำงาน ของบทแหละครับว่ามันมีบทแบบนี้สนใจไหมมีบทแบบนี้สนใจหรือเปล่าอะไร ต้องต้องดูที่ความชอบของตัวเองด้วยแหละครับควบคู่กันไปจะเปี้ยงไม่เปี้ยงมันคือไม่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่า หนังเรื่องนี้จะดังหนังเรื่องนี้จะไม่ดังภาพยนตร์เรื่องนี้เอ่อละครเรื่องนี้จะดังหรือไม่ดังไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะดังหรือไม่ดังมันอยู่ที่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามันเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนที่รับชมในสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปได้มากน้อยแค่ไหน ไม่มีอะไรเลยครับคือเพื่อนๆผมที่เป็นผู้หญิงทุกคนน่ะผมก็ดูแลแบบนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งในงานเนี่ยมันแอนนาสนิทกับผมเพราะว่าเราเคยทำงานร่วมกันแล้วก็สนิทกับพี่เบล แล้วหลายๆคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปอยู่กับยูโรทำไมไม่ไปอยู่กับพี่เบนช่วงนั้นเขากำลัง สนุกสนานกันซึ่งผมมาว่างอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วผู้ชายอะเยอะแล้วเขาก็ขอให้เราไปกันให้หน่อยเราก็แค่ไปกันแค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเราเราก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเราเหวี่ยงมันเป็นการเต้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซึ่งเขาก็อยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้จิ้นกับพี่ชาลีเหรอ <laughs> ใช่ป่ะเขาเขาจิ้นกับใครไม่รู้อะ ไม่เหรอใช่ป่ะ เรียกว่าใครกับใครอะ ไม่รู้อะผมผมไม่รู้เป็นเพื่อนกันแหละครับเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเราเรารู้จักกันมันไม่ได้แปลว่าผมรู้จักกับผู้หญิงคนไหนแล้วผมจะไปจีบใครมันมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นได้ตลอดทุกคน ไม่ว่าจะไปเที่ยวกับใครผมก็ทำแบบนี้กับมุกเองกับพี่เปรี้ยวกับปูเป้กับเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิงเราก็ดูแลแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว